สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการทำหน้ากากผ้าแบบเย็บมือนะคะ สามารถที่จะใส่ไส้กรองใส่ทิชชู่ด้วยได้ด้วยนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่เคยเย็บผ้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าจะสอนนั้นตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ซื้ออุปกรณ์เลยค่ะว่าคุณจะจัดหาอุปกรณ์ยังไงมานะคะ ค่ะ แล้วก็นี่คือตัวอย่างของ อ่า หน้ากากอนามัยที่เราจะเย็บกันนะคะ ซึ่งอันเนี้ย ด้านหลังเราสามารถที่จะใส่กระดาษทิชชู่หรือว่าใส่ตัวกรองฝุ่นเข้าไปได้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เพิ่มความป้องกันให้เรามากขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้เน้นคนที่เย็บมือนะคะ ซึ่งการเย็บจักรกับเย็บมือก็คือไม่แตกต่างนะคะ แต่แต่คลิปนี้จะเน้นสำหรับคนที่เย็บมือนะคะ เพราะคนที่เย็บจักรเป็นก็ก็แค่เอาวิธีไปแล้วก็ไปใช้จักรลงอะนะคะ เริ่มต้นก่อนอื่นเลยเราต้องเตรียมผ้านะคะ ซึ่งเราจะใช้ผ้านะคะสามชั้นก็คือจะมีผ้าคอตตอนนะคะ แล้วก็ผ้ามัสลินสองชั้นนะคะ สำหรับทำตัวหน้ากาก ซึ่งถ้าคุณหาซื้อผ้าไม่ได้นะคะ อุปกรณ์ที่ซื้อทั้งหมดถ้าว่าไปที่ร้านขายผ้านะคะ ก็จะซื้อได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเป็นยางยืดนะคะ เป็นเข็มด้ายทุกอย่างจะมีหมดนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณที่ไม่สะดวกไปร้านผ้าไม่ได้ร้านผ้าปิดนะคะ ก็แนะนำว่าผ้าเช็ดหน้าเนี่ยค่ะที่เราใช้กันนะคะ ที่มีในบ้านสามารถเอามาทำหน้ากากอนามัยได้นะคะ เนื้อผ้าก็คือโอเคนะคะ เอามาตัดก่อนในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็พวกยางยืดอันนี้จะหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเขียนขายอุปขายอุปกรณ์นะคะ ซึ่งยางยืดอาจจะมีอยู่อยู่สามแบบก็คือยางยืด เส้นเล็กนะคะเนี่ยสามมิลนะคะยางยืดกลมแล้วก็ยางยืดแบบนี้แบบนี้จะหาซื้อง่ายแต่ว่าไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันจะแข็งแล้วพอมามาใช้จริงอ่ะมันจะจะเจ็บหูนะคะแนะนำแบบยางยืดแบบนี้ดีกว่านะคะนิ่มๆนะคะแล้วก็ขนาดเล็กนะคะถ้าเป็นขนาดใหญ่เหมือนตะเกียห้า ขนาดเซนหนึ่งจะปวดหูนะคะเราจะนำกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะแล้วก็พับครึ่งนะคะ พับกระดาษครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็วัดตรงนี้นะคะคือสิบห้าเซนนะคะวัดตรงนี้สิบห้าเซน แล้วก็วัดลงมาสิบห้าเซนเหมือนกันนะคะ เมื่อได้เป็นสิบห้าเซนสิบห้าเซนแล้วนะคะคุณวัดลงมา หัวสามเซนนะคะ แล้วก็ท้ายสามเซน นะคะ อันนี้คือ สามเซน อันนี้คือสามเซนนะคะ วัดเข้าไปตรงนี้นะคะ สี่เซน ขีดแบบนี้นะคะ แล้วก็วัดจากหัวตรงนี้เข้ามานะคะ คือสองเซน นะคะ ทั้งหัวและท้ายนะคะ สองเซน ขีดเส้นตรงนี้นะคะ ให้เป็นลักษณะนี้ นะคะ ตรงนี้คือสองเซนนะคะ โอเค แล้วก็ขีดเส้นนะคะ จากตรงสองเซนนี้ไปบรรจบกับเส้นนี้นะคะ ข้างบนด้วยนะคะ ทั้งบนและล่างค่ะ ตามนี้นะคะ นี่คือขนาด นะคะ อันนี้คือ สิบห้า เซนนะคะ วัดเข้ามาตรงนี้ สี่ เซน นะคะ ตรงนี้ สาม เซน ค่ะ แล้วเนี่ยคือกระดาษที่เราวัดตะกี้นะคะ นี่คือขนาดนะคะ ที่คุณต้อง ต้องทำ แล้วก็ทีนี้เราก็จะมาตัดนะคะ ตัดตามเส้นนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะตัดให้ดู ตัดตามเส้นที่เราวาดไว้นี่เลยนะคะ คุณก็จะได้แบบนะคะ ซึ่งพอเปิดออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือ นี่คือแพทเทิร์นที่เราจะเอามาใช้ในการ ตัด ตัดผ้านะคะ แล้วก็นำผ้าที่เราเตรียมไว้นะคะ เอามาวางดูทาบขนาดว่าออกพอดีกับแพทเทิร์นที่เราจะใช้นะคะ แบบนี้นะคะ แต่เวลาตัดผ้าแนะนำให้คุณพับแพทเทิร์นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พับผ้าเข้าไปนะคะ เอาด้านผิดขึ้นนะคะ แล้วก็ทาบแพทเทิร์นลงไปกับผ้าแบบนี้นะคะ ตั้งไว้ติดให้ตรงกัน อาจจะใช้เข็มหมุดกลัดนะคะ ให้ให้ผ้ากับแพทเทิร์นติดกัน แล้วก็เริ่มตัดนะคะ ก็ตัดผ้า ตามแพทเทิร์นที่เราวาง เมื่อเราตัดผ้าเรียบร้อยนะคะ เราจะได้ผ้าแบบนี้นะคะ มาสองชิ้น ทำชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ แต่ว่าผ้า ชิ้นที่เราจะมาทำชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่ตัวที่ว่าไว้สอดไส้กรองนะคะ เราจะใช้วิธีนี้นะคะ แบบที่เราทำมาเห็นไหมคะ มันจะมีตรงนี้ที่เราวัดเข้าไปสี่เซนนะคะ เอามาแล้วก็พับค่ะ เนี่ยพับเข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้ผ้าพับครึ่งนะคะ ผ้าต้องพับครึ่งตามกระดาษนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ทาบ ตัดนะคะ ตัดตัดเหมือนกันเลย แต่ว่าเพียงแต่จะไม่มีสี่เซนตรงท้ายนะคะ จะตัดสั้นกว่าค่ะ เมื่อตัดแล้วนะคะ เราจะได้ แบบนี้นะคะ มันจะ นี่คือผ้าสามชิ้นที่เราจะใช้ในการเย็บนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนการเย็บกันค่ะค่ะ เมื่อเราได้ผ้าแล้วต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ การเย็บหน้ากากอาจจะใช้วิธีใช้สองฝีเข็มนะคะ ที่ใช้ในการเย็บนั่นก็คือหนึ่งก็คือการเนานะคะ ซึ่งคิดว่าหลายคนน่าจะรู้กันแล้วนะคะ แต่ว่าเออไหนๆก็ทำแล้วก็ให้มือใหม่จะได้ชัวร์นะคะ การเนาคือการปักเข็มนะคะ ปักเข็มไปมาห่างๆนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่คือการเนานะคะ ฝีเข็มที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วเมื่ออีกวิธีที่ต้องใช้ก็คือการด้นถอยหลังเพื่อจะทำให้ผ้าติดกันแล้วก็มีความคงทนนะคะ ด้นถอยหลังก็คือเนี่ยนะคะ พอเรา ดึงฝีเข็มแล้ว ดึงย้อนกลับเข้าไปนะคะ หนึ่ง หนึ่งฝีเข็ม เห็นไหมคะ แล้วดึงมาข้างหน้า พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ปักกลับเข้าไป จุดเดิม แล้วปักออกมาข้างหน้า อีกหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ชัดหรือเปล่าไม่ทราบ เห็นไหมคะ แล้วก็ปักลงไปจุดเดิมนะคะ แล้วก็ดึงให้เลยมาข้างหน้า เหมือนตะกี้ นี่นะคะ ฝีเข็มที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเนานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นด้นถอยหลังมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะติดกัน นี่นะคะ คือวิธีที่เราจะเอามา แล้วก็เหมือนเดิมอะค่ะ นะคะ ก็คือปักตรงนี้ แล้วก็ปักให้เลยไปข้างหน้าหนึ่งฝีเข็ม นะคะ ก็จะได้การเย็บแบบด้นถอยหลังที่เราจะเอานำมาใช้ในการเย็บหน้ากากแล้วนะคะ มือใหม่ทุกคนทำได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปก็ถึงขั้นประกอบหน้ากากเข้ามาให้เป็นตัวหน้ากากแล้วนะคะ การเย็บนะคะ เราจะเริ่มเย็บจากตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงหัวตรงนี้นะคะ ก็เย็บเหมือนที่บอกกันนะคะ เย็บเข้ามาประมาณ ไม่เกินหนึ่งเซนนะคะ ตรงนี้แนะนำให้เย็บแบบด้นถอยหลังนะคะ อย่าเย็บแบบเนา เพราะว่าเราต้องการความแข็งแรงนะคะ ตรงไหนที่เย็บแบบเนาได้เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ เย็บไล่ไปนะคะ ค่อยๆเย็บ ด้นถอยหลังไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เมื่อเราเย็บเสร็จนะคะ ทั้งทั้งสอง ฝั่งแบบนี้นะคะ ตรงนี้ เมื่อเราดึงเปิดออกมาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะได้ลักษณะนี้ นี่นะคะ ซึ่งเราก็จะเย็บนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เย็บ เย็บตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ผ้าที่เราเตรียมไว้ทั้งสามชิ้นนะคะ เย็บตรงนี้ ตรงนี้ เหมือนกันหมดทั้งสามชิ้นนะคะ เมื่อเราเย็บได้ผ้าทั้งสามชิ้นนะคะ เย็บ เย็บตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทั้ง สองชิ้นแรก แล้วชิ้นที่สามชิ้นสุดท้ายอันนี้นะคะ ก็เย็บเหมือนกัน พอพลิกมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ชิ้นนี้จะพิเศษกว่าชิ้นอื่นนะคะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ให้คุณนะคะ กลับด้านผิดออกเหมือนเดิม แล้วพับข้างๆเข้าไปนะคะ พับตรงริมขอบเนี้ยเข้าไป เราจะเย็บขอบกันนะคะ พับเข้าไป นะคะ หนึ่งเส้น สองเส้นแบบนี้ นะคะ ขอบข้างเนี้ย ข้างนี้แบบนี้นะคะ จะเป็นขอบแบบนี้ แล้วคุณก็เย็บค่ะ เย็บขอบนะคะ ก็วิธีการเย็บเหมือนเดิมนะคะ เย็บด้วยวิธีเย็บด้นถอยหลังนะคะ มาข้างหน้าแล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็กลับไปหนึ่งฝีเข็ม ทำทั้งสองด้านนะคะ เนี่ยคือทำด้านผิดเนี่ยนะคะ พับเข้าคือพับด้านผิดนะคะ พับเข้าด้านผิด ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ พับเข้าสองเนี่ยอย่างนี้นะคะ แล้วก็เย็บทั้งสองอันทั้งสองข้างนะคะ คราวนี้เมื่อได้ผ้าสามชิ้นนี้มาแล้วนะคะ ชิ้นที่หนึ่งนี่คือชิ้นด้านนอกนะคะ ชิ้นที่สองชิ้นด้านในแล้วก็ชิ้นที่สามนะคะ ซึ่งเราเย็บขอบตะกี้ที่ที่ให้คุณเย็บขอบนะคะ เย็บได้แล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ทีนี้เราจะเอาสามชิ้นนี้มาประกบกัน ต้องบอกก่อนนะคะว่าขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ขั้นตอนการประกบคือหนึ่งคุณต้องหันนะคะ ชิ้นแรกหันด้านถูกเข้าข้างในนะคะ ชิ้นที่สองก็คือจะเป็นชิ้นกลางนะคะ ให้หันด้าน ผิดนะคะ ออกข้างนอกแล้วประกบกันแบบนี้นะคะ นะคะ นี่นะคะ ตะเข็บตรงนี้ต้องหันออกนะ แล้วชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สามนะคะ ที่คุณจะประกบเข้าไป ให้ประกบด้านผิดนะคะ ด้านผิดคือด้านนี้ ด้านที่มีรอยเย็บนะคะ ประกบด้านผิดเข้าไปแบบนี้นะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ถ้าคุณประกบผิดนี่คือตัวอย่างนะคะของการประกบผิด ถ้าคุณประกบผิดเห็นไหมคะ ผ้าด้านถูกจะมาอยู่ข้างใน แล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่คือการประกบผิดนะคะ แล้วถ้าคุณประกบผิด อีกแบบ นี่ นะคะ เห็นไหมคะว่า ด้านถูกออกจริง แต่ข้างในจะเป็นแบบนี้ คือด้านผิดโชว์ออกมานะคะ นี่คือการการผลของการประกบประกบผ้าผิดนะคะ ซึ่งมันจะเสียเวลาถ้าเราเย็บไปแล้วแล้วประกบผ้าผิดต้องมานั่งรื้อนะคะ ผ้าก็เสียยิ่งถ้าเราเย็บมือนี่คือเสียเวลาหนักมากนะคะ คุณประกบกันนะคะ เอาตามด้านที่บอกเหมือนตะกี้นะคะ แล้วก็จัดริมผ้าค่ะ นะคะ จัดตาม ตัดตามแบบที่เราที่เราตัดตอนแรกให้มันเท่ากันนะคะ ถ้าคุณมีเข็มหมุด คุณกัดเข็มหมุดนะคะ สิ่งที่ที่ต้องดูให้ชัดก็คือตรงกลางนะคะ รอยรอยฝีเย็บตรงกลางเนี่ยนะคะ ของทั้งสามอัน เอาให้ตรงกันนะคะ ถ้ามีเข็มหมุดกัดเข็มหมุดไปเลยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีเข็มหมุดก็เหมือนที่บอกนะคะ ใช้คลิปหนีบกระดาษก็ได้ที่สอนไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ จัด ขอบตรงนี้ให้เท่ากัน ใช้ตรงกลางเป็นหลักนะคะนี่ จัดเลยค่ะ นะคะ ด้านบนนะคะ จัดไล่มาไล่มาแล้วก็เดี๋ยวจัดด้านล่างเหมือนเหมือนกันนะคะ ก็คือดูตรงกลางให้ตรง คราวนี้เข้าสู่ขั้นตอนการเย็บแล้วนะคะ เราจะเย็บไล่นะคะ ขอบตรงนี้นะคะ เนี่ยขอบนี้ไล่นะคะ ทั้งสองด้านทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเย็บไล่ไปนะคะ ซึ่งตรงนี้มีสองวิธีเราบอกไปละเอียดยิบเลยนะคะ ให้คุณเลือกคือหนึ่งถ้าหากว่าคุณไม่คิดจะ จะล็อกลายแบบนี้ข้างนอกนะคะเนี่ยนะคะ ถ้าคุณไม่คิดจะทำทำลายอย่างนี้ข้างนอก คุณก็เย็บแบบด้นถอยหลังไปเลยในการเย็บครั้งแรกนะคะ ลงด้นถอยหลังไปเลยให้ให้ มันแข็งแรงนะคะ แต่ถ้าคุณเย็บด้นถอยหลังเลยตั้งแต่ลงครั้งแรกเนี่ย คุณจะไม่สามารถใส่ลวดนะคะ ลวด หนีบจมูกอะที่ว่าใส่ตรงนี้นะคะ จะใส่ไม่ได้ แต่ว่า ชิ้นงานจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้คือจะไม่มีรอยรอยตะเข็บเย็บนอกนะคะ ถ้าคุณเย็บด้นถอยหลังไปเลย แต่ถ้าว่าคุณเย็บแบบเนาก่อนนะคะ แล้ว เดี๋ยวเพราะว่ายังไงเราถ้าว่าเราจะเอาตะเข็บนอกเราต้องเย็บด้นถอยหลังอีกครั้งหนึ่งถ้าเราจะใส่ลวดอะนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้แล้วแต่คุณนะคะเลือกได้เลย ถ้าจะใส่ลวดก็คือเย็บแบบเนาไปก่อนนะคะ ตรงนี้ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าว่าไม่คิดจะใส่ลวดคิดว่าเอออันนี้ก็โอเคแล้วฉันใช้งานได้แล้วแบบนี้นะคะ คุณก็เย็บแบบด้นถอยหลังไปเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเย็บเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ เอาละค่ะเราเย็บติดกันเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ เราจะเหลือไอ้สองข้างนี้เราจะไม่ไม่เย็บถูกไหมคะเป็นรูโหว่งทีนี้ก็มาสู่ขั้นตอนการกลับผ้านะคะ ที่ตะเกียบที่เตรียมไว้ตอนแรกนะคะที่ที่ให้คุณเตรียมไว้ดึงเลยค่ะ ดึงกลับออกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ใช้ตะเกียบช่วย จะได้ง่าย ทำงานผ้าต้องใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อน <laughs> เพราะนี่ก็เป็นคนใจร้อนบางทีก็แบบโอ๊ย มันไม่ได้สักทีดึงไปดึงมาดึงขาดก็มีนะคะ โอเคค่ะ นี่คือการกลับผ้า กลับออกมาถ้าเป็นลักษณะนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเอ๊ะทำไมมันอยู่อย่างนี้ คุณกลับอีกทีนึง ดึงนะคะ เห็นไหมคะ ดึงเอาด้านถูกออกนะคะ อ่าแล้วก็ใช้ตะเกียบเนี่ยค่ะช่วย ดันออกแบบนี้นะคะ ดันออกไปนี่นี่นะคะเราจะได้ละ หน้ากากนะคะของเราใกล้สำเร็จแล้วค่ะอ่ะอย่างนี้นะคะให้คุณเอาไปรีดค่ะ รีดเพื่อจะย้ำตะเข็บนะคะเวลารีดก็เนี่ยนะคะเน้นริมนี้นะคะเน้นขอบให้มันเข้าที่เข้าทางดึงแบบนี้ไปรีด นี่นะคะด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่สำเร็จแล้วนะคะเหลือแค่ขั้นตอนนิดเดียวแล้วเดี๋ยวไปรีดก่อนแล้วเดี๋ยวเอากลับมาให้คุณดูอีกทีนึงนะคะ นี่คือขั้นตอนการรีดนะคะ รีดเพื่อเน้นขอบนะคะให้เข้าที่เนี่ยนะคะขอบที่เรา อ่าเพื่อความสวยงามนะคะ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะคือขั้นตอนการใส่ลวดนะคะซึ่งคุณจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะเนี่ยถ้าไม่ใส่ลวดอันนี้นะคะที่ลายพรางอันนี้คือไม่ใส่ลวดนะคะก็กระชับรับกับหน้าดีนะคะแต่ถ้าใส่ลวดก็คือคุณก็จะสามารถแบบปรับให้รับกับโครงจมูกได้แค่นั้นเองนะคะความต่าง ถ้าคุณจะใส่ลวดนะคะวิธีการนะคะก็คือสอดลวดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปด้านในเลยที่เรานั่นไว้สอดจากทางนี้นะคะแล้วก็เข้าไปจัด ดึงนะคะให้ตรง แล้วก็จัดดูว่าให้ตรงกึ่งกลางนะคะให้ลวดอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วใช้เข็มหมุด ดึงลวดดึงขึ้นไปนะคะให้เข้าที่ ให้เข้าให้เข้าล็อกกันนะคะ แล้วใช้เข็มหมุด ปักไว้ นะคะ ขั้นตอนนี้ก็เหมือนที่บอกนะคะถ้าคนที่เย็บเย็บด้นถอยหลังมาแล้วตั้งแต่แรกนะคะก็มันก็จะเป็นเย็บซ้ำซ้อนที่บอกว่าถ้าคุณใส่ลวดก็ให้เย็บเนาไปก็ได้นะคะไม่ต้องด้นถอยหลังจะได้ไม่เสียเวลานะคะนี่แล้วก็เช็คไว้แล้วว่าลวดอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือที่อยู่ของลวดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเย็บอีกทีนึงนะคะเย็บไล่จากปลายเนี่ยนะคะเย็บแบบด้นถอยหลัง นะคะเย็บไล่แบบนี้นะคะเหมือนเหมือนอันนี้นะคะเย็บไล่ไปอย่างนี้ให้เสร็จ นะคะ ค่ะ อันนี้เราก็เย็บเย็บขอบทั้งสองข้างแล้วนะคะเย็บขอบบนขอบล่างแล้วเป็นการเย็บแบบด้นถอยหลังนะคะคราวนี้ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายค่ะคือการใส่ยางยืดนะคะ ก็เนี่ยนะคะขอบที่เราทำไว้พับเข้ามาเลยค่ะหนึ่งเส้น สองเส้นพับ นี่นะคะ พับแบบนี้ แล้วก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ นะคะทั้งสองข้าง ก็เหมือนเดิมค่ะเย็บด้นถอยหลังนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะสองจุดเหมือนเดิม เอาละค่ะ เมื่อเย็บเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ ตะกี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ คราวนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่ยางยืดนะคะ ยางยืดนี้เราวัดมา ยี่สิบ เซนนะคะ ยี่สิบ เซนตอนไม่ยืดนะคะ แล้วก็วิธีใส่ยางยืดนี่ค่ะ กิ๊บดำที่บอกไว้ตอนแรกนะคะ สอดกิ๊บดำเข้าไปให้เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาสอดในรูเนี่ยที่เราเตรียมไว้นะคะ ดึงเลย แล้วก็ผูกนะคะ ดึงนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ดึงเอาปมเข้าไปซ่อนข้างในนะคะ ทำอย่างนี้ทั้งสองข้างค่ะ นะคะ เอาละค่ะ นะคะ ด้านนี้ก็ทำเหมือนด้านตะกี้นะคะ แล้วก็เหมือนกันคือดึงนะคะ เพื่อเอาปมไปไว้แอบไว้ข้างใน อ่า นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ทำงานพวกนี้ต้องใจเย็นนะคะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ นี่หน้ากากอนามัยของเรานะคะ เสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีลวดด้านในนะคะ เพื่อปรับได้นี่นะคะ ค่ะวิธีการทำที่แบบละเอียดยิบขนาดนี้คิดว่าคงเป็นประโยชน์กับคุณคงจะทำได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ต้องบอกว่าถ้าเย็บมือนี่ต้องใช้ความอดทนกันนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมันต้องใช้เวลา แต่ในจังหวะนี้นะคะ คิดว่าเออถ้าทำใช้เองได้ก็ดีนะคะ เผื่อหาซื้อไม่ได้อะไรแบบนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับคุณๆนะคะ จะได้เอาไปใช้กัน เดี๋ยวยังไงถ้ามีแบบอื่นอีกก็จะลงคลิปให้ใหม่นะคะ แบบที่เย็บง่ายๆ หรือว่าอาจจะเป็นแบบที่ซักแล้ว ใช้แล้วแบบไม่ไม่ต้องมีแผ่นกรองนะคะ มันจะง่ายกว่า มันไม่หลายมันไม่หลายขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปมาลงให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ ถ้าชอบถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ